แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิตซูออนไลน์นะคะกับเพจปิ๊กกี้มิตซูออนไลน์ค่ะ
เพราะว่าบัตรโชว์รูมเราก็ต้องไปเอาแอปไปทำที่นี่ก่อนเพราะว่าถ้า
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะปิ๊กกี้จะพามาดูรถสวยๆ
ได้สักบาทก็ไปเบิกเงินสักบาทนะคะ
เท่ๆนะคะ รุ่น Xpander เลยค่ะราคาอยู่ที่
โอนไปให้แค่เพราะว่าคืนเงิน
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีทั้งหมดห้าสีนะคะ จะมีสีส้มค่ะ สีขาวมุก สีขาวมุกจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็สีเทาตัวนี้นะคะ ที่เราจะทำการส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีบรอนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า Xpander ตัวนี้นะคะ คันนี้นะคะเราแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้ามาก จะบอกเลยนะคะว่าจะว้าวเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าจัดแต่งออปชั่นข้างในเต็มเลยนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ อันนี้เราจะออกแบบการติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเป็นตัวหนังสือนะคะ Xpander Cross นะคะ จะเป็นสีตัวรถจะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ แต่จุดเด่นนะคะของรถคันนี้คืออะไร นี่เลยค่ะ X ตัว X นะคะเป็นสีแดงค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวใหม่กับตัวหนังสือตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามันเข้ากันมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวโลโก้แบบมาใหม่ให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ มาเลย ด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เราจะติดกันศาสตร์ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ จะมีคำว่า Xpander นะคะ ติดกันศาสตร์ทั้งประตูซ้ายขวาและทุกบานเลยนะคะ แล้วก็ มาที่ ที่จับนะคะที่เปิดปิดประตูนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ตัวครอบนะคะ เป็น Xpander สีดำด้านนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนี่เราใส่ให้ทุกบานเลยนะคะ เปิดปึ๊บ ที่สำคัญของรถรุ่นนี้นะคะ เราติดตั้งพร้อมจอค่ะ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ สามารถ เล่น YouTube ได้ ฟังเพลงดูหนังนะคะ ได้หมดเลยนะคะ มากับจอรุ่นนี้เลยค่ะ Xpander Cross ของเรานะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีทูโทนนะคะ เออ นี่ แล้วก็ไฮไลท์สุดๆนะคะ ของรถคันนี้คืออะไร เดี๋ยวมาดูเลย นี่เลย ขนาดจอนะคะ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ อันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหมาะสำหรับ หนูหนูหรือเด็กนะคะ อยากจะดู YouTube YouTube นะคะ มันจะเชื่อมต่อกับจอหน้า แล้วก็มาตรงจอกลางนะคะ แล้วมาพร้อมกับรีโมทให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาฟรีกับรีโมทให้เลย ดูได้จริงนะคะ ตัวนี้จอกลางของเรานะคะ จอขนาด สิบสอง นิ้วค่ะไป ที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเราติดตั้งนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ด้วยเราต้องมีกุญแจนะคะ อยู่ระยะห่างตัวเราประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เราก็เตะนี่เลยค่ะ อ่ะทำไมไม่ออก <laughs> เอ๊ะทำไมไม่ออก พี่วันนี้ใกล้ๆหน่อย ไม่เป็นไร ทำไมไม่ออก คืออะไร เมื่อกี้ยังเตะทดสอบได้อยู่เลย เอาใหม่ เอาใหม่ นะคะ อ่า เมื่อกี้ลองทดสอบให้เฉยๆ <laughs> ออกแล้วออกแล้ว โอเค นี่นะคะ ออกแล้วก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ที่เปิดปิดนะคะ ก็คือปิดตรงนี้ เปิดปิดตรงนี้นะคะ ก็สามารถปิดได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะ ส่วนจอ จอตรงนี้นะคะ เราคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ เราจะไม่เก็บไว้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ เพราะช่างถอดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ของแถมจัดเต็มเลยนะคะรถคันนี้ อ่า อันนี้เราสามารถกดที่มือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะพักของเราไปได้ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ มันสามารถทำได้สามแบบนะคะ เพราะว่าเราติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้านะคะ สามารถใช้รีโมทด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเท้าเตะก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้มือค่ะกดตรงด้านนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเลยนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ อ่ะอันนี้เท้าเตะนะคะ รอสักครู่หนึ่ง อ่ะอ่า มาแล้วค่ะต้องมันต้องอยู่ใน step อ่าคล้ายๆ ใกล้ๆกับของตัวรถด้านหลังนะคะ ตรงประตูค่ะ แล้วก็ปิดรีโมทได้เลยนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะปุ๊บ โอเค เดี๋ยวไปตัดออก <laughs> ค่ะ ที่สำคัญนะคะ Xpander Cross นะคะ รุ่นนี้นะคะมีออปชันชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ Xpander Cross นะคะ จะมาดีไซน์นะคะ ด้านหน้าก็คือเป็นกระจังหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield เลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะสวยหล่อเท่เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับราวหลังคาที่อยู่ด้านบนนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งของเขามาอยู่แล้วนะคะ โอเค โปรโมชั่นรถรุ่นนี้นะคะคือโปรโมชั่น ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ดาวเริ่มต้นได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หรือสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ดอกเบี้ยพิเศษหรือสุดๆนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากพูดคุยนะคะ สอบถามรายละเอียด Xpander Cross นะคะ สามารถติดต่อมาช่องทางเพจปิ๊กกี้มิตซูออนไลน์ได้เลยนะคะ และยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย